Wilaibrands สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวิไลก็นำชุดสวยๆของที่ร้านมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นชุดสีเทาค่ะสำหรับคุณแม่ๆที่มีธีมงานสีเทาหรือสีเงินนะคะ วันนี้ดีมากๆค่ะ เพราะวิไลรวมหลายๆแบบมาให้ชมกัน เพื่อให้คุณแม่ได้ตัดสินใจเลือกนะคะ สมมติถ้ามีธีมงานแล้วเราจะได้ไม่ต้องคุยกันหลายรอบนะคะ Wilaibrands สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Channel ดี Wilaibrands อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะวิไลนำชุดสีเทานะคะ หลายๆ แบบมาให้คุณแม่ได้เลือกชมกันสำหรับคุณแม่ๆนะคะ ที่น้องๆ ลูกๆกำลังจะมีธีมงานสีเทานะคะ วันนี้ดีมากๆค่ะ วิไลได้นำหลายๆ แบบมาให้เลือกเผื่อถูกใจก็ทักแชท add ไลน์ที่ไลน์ @wilaibrands 0953766659 ได้นะคะ มาเริ่มกันตัวที่ 1 เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Limited Edition ของที่ร้านนะคะ ตัวทรงนะคะจะเป็นคอวีค่ะ ตัวลูกไม้ลายดอกนะคะ ดอกจะเป็นดอกใหญ่เต็มสวยแบบนี้เลยนะคะ ตัดต่อเอวแบบนี้นะคะ แต่งเอวระบายตัวนี้นะคะจะช่วยสร้างให้เราดูมีเอวนะคะ ตัวแขนค่ะเป็นแขนกระบอกนะคะ ลูกไม้เป็นลูกไม้เนื้อนิ่ม ลูกไม้นอกใส่สบายไม่คันค่ะสำหรับคุณแม่ๆที่ชอบนะคะ สามารถทักแชทมาได้ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่นคอวีคอวีนะคะ คอวีแขนกระบอกสีเทานะคะ ถ้าคุณแม่ชอบใช่ยังไงทักมานะคะ รีบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสต็อกของหมดอดสวยนะจ๊ะ อันนี้ค่ะใกล้หมดแล้วชุดนี้นะคะ เป็นดีไซเนอร์ของอิตาลีนะคะ ที่ดีไซน์มานะคะ ตัวแบบนะคะจะเป็นผ้าออร์แกนดี้แต่งแขนและแต่งเอวนะคะ ใช้ลูกไม้นะคะ อันนี้ใช้ลูกไม้ไทยนะคะ ในการเดินลาย คอแต่งเป็นลายฉลุแบบนี้นะคะฉึกฉึกฉึกอย่างนี้นะคะ โดยเราจะใช้ตัวลูกไม้ของชายอะค่ะ มาฉลุเป็นคอด้วยเพื่อให้ pattern เนี้ยมัน smooth ทั้งตัว รุ่นนี้เป็นงาน handmade ทุกชุด Limited Edition ทุกชุด เพราะฉะนั้นถ้าซื้อไปรับรองว่าใส่แล้วไม่ได้ไปซ้ำแขกในงานเยอะแยะมากมายแน่นอน เพราะว่าแต่ละชุดอยากทำให้เป็น Limited แบบนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นอิตาลีวันนะคะ อิตาลีวันนะคะ ถ้าชอบถ้าใช่รีบทักมานะคะ ของสวยหมดไวนะคะ ถ้าชอบถ้าใช่ทักมา ตัวที่ 3 นะคะ รุ่นนี้นะคะนี่ G013 นะคะ G013 G013 นะคะ สีเทานะคะ ตัวสีเทานี้นะคะ ข้างในจะเป็นผ้าวาเลนติโนค่ะ แขนระบายสวยมากๆนะคะ ทรงตรงนะคะ คอกลม ตัวนี้จะเป็นคอล้อมแบบสร้อยแบบนี้นะคะ ใช้ลูกไม้ลายดีไซน์สวยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ จะเป็นผ้าลูกไม้เต็มแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะใส่ได้หลายครั้งลูกคนก็จำไม่ได้ เพราะว่าแบบว่าดีไซน์สวยเพียงเปลี่ยนสร้อยก็รู้แล้วนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นรุ่น A004 นะคะ รุ่นนี้อยากจะบอกว่าขายดีมากๆ และมีไซส์นะคะ M ถึง 4XL กันเลยทีเดียวสำหรับลูกค้าไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่นะคะ สามารถสั่งได้ค่ะ รุ่นนี้ค่ะ นี่ A004 นะคะ จะเป็นคอสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวนี้นี่ใช้ลูกไม้เดินล้อมคอแบบนี้นะคะ ตัวแขนเสื้อนะคะจะเป็นผ้าลูกไม้ปักเลื่อม ด้านในนะคะจะมีซับในด้วย แล้วก็ตัวแขนนะคะจะเป็นผ้าออร์แกนดี้2ชั้นแบบนี้เลยนะคะ ลูกไม้นะคะจะเป็นลาย Limited Edition แบบนี้นะคะ เป็นลูกไม้นอกทั้งตัวแล้วปักเลื่อมสวยมากๆรุ่นนี้นะคะ กระโปรงที่ชุดของเขาจะเป็นทรงสอบผ่าหลังนะคะสำหรับคุณแม่ๆที่ชอบที่ใช่ยังไงนะคะ A004 นะคะ A004 นะ รุ่นนี้สวยมากๆค่ะคุณแม่ค่ะนี่ A004 รุ่นนี้สวยมากๆค่ะ และรุ่นถัดมานะคะ รุ่นถัดมานะคะจะเป็น Z001 นะคะ Z001 นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแขนกระบอกค่ะ เป็นลูกไม้ลายสวยมากๆ ลูกไม้นอกทั้งตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ และตัวคอนะคะจะเป็นคอปีนเล็กๆแบบนี้ แขนกระบอกนะคะ ตัวเอวนะคะจะแต่งชายสวยงามมากๆนะคะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็เป็นเดินตัดเอวแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ๆเนี่ยได้ชุดสวยแน่นอน และรุ่นสุดท้ายนะคะของวันนี้นะคะอ๋อสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุด อันนี้นะคะจะเป็นรุ่น G016 นะคะ G016 นะคะ จะเป็นแขนระบายแบบนี้ในชุดของเขานะคะ จะเป็นกระโปรงหางปลาดีไซน์จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ ลายสวยมากๆนะคะ ตัวเสื้อ อันนี้คือ G016 นะคะ G016 นะคะ แขนสวย คอเลิศนะคะ